เรามาพูดกันถึงเหตุผลกันนะคะ ว่าทำไมในปัจจุบันลูกค้าที่ติดตั้งหญ้าจริงไปแล้วถึงเปลี่ยนใจมาติดตั้งหญ้าเทียมค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ก่อนที่จะมาติดตั้งหญ้าเทียมนะคะ ลูกค้าก็เริ่มจากการติดตั้งหญ้าจริงค่ะ แต่การติดตั้งหญ้าจริงนั้นต้องใช้ปัจจัยหลายอย่างในการดูแลให้สวยสม่ำเสมออยู่ตลอดค่ะ หญ้าจริงนะคะ จะดูแลค่อนข้างยากกว่าหญ้าเทียมค่ะ เพราะยังต้องคอยรดน้ำใส่ปุ๋ย คอยตัดหญ้าอยู่ทุกอาทิตย์หรือว่าทุกเดือนค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่เลยนะคะ คือการที่จะต้องคอยตัดหญ้าค่ะ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ที่เริ่มเบื่อหญ้าจริงก็เพราะว่าต้องคอยตัดหญ้าในทุกๆเดือนค่ะ เพราะหญ้าบางชนิดนะคะ ค่อนข้างโตไวมากๆเลยค่ะ หรือหากช่วงไหนเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ การที่ได้น้ำได้แสงแดดอยู่ตลอดเวลาค่ะ จะทำให้หญ้าโตไวกว่าปกติด้วยค่ะ และการปลูกหญ้าจริงนะคะ ถ้าอยากให้สนามสม่ำเสมอกันนะคะ ตัวแดดต้องถึงแล้วก็น้ำต้องถึงด้วยค่ะ หากพื้นที่บริเวณไหนที่ตัวหญ้าไม่ได้รับแสงแดดนะคะ ตัวหญ้าอาจจะเหี่ยวเฉาได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวหญ้าจริงอาจจะเป็นที่อยู่ของสัตว์จำพวกงู กิ้งกือ ไส้เดือน เป็นต้นได้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นพื้นดินและมีความเย็นนะคะ พวกสัตว์จำพวกนี้จะอาศัยอยู่กันได้ง่ายค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ อาจจะเป็นปัญหากวนใจในระยะยาวได้ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ จึงหันมาติดตั้งหญ้าเทียมแทนค่ะ ซึ่งการติดตั้งหญ้าเทียมนะคะ ก็จะมีวิธีดูแลไม่ยุ่งยากเหมือนหญ้าจริงค่ะ เพราะว่าหญ้าเทียมนะคะ ไม่ต้องคอยรดน้ำใส่ปุ๋ยหรือว่าตัดหญ้าค่ะ ลูกค้าที่ติดตั้งหญ้าเทียมนะคะ ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปได้เยอะเลยค่ะ และหญ้าเทียมนะคะ ก็ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของพวกสัตว์เลื้อยคลานด้วยค่ะ หญ้าเทียมนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าหญ้าจริงนะคะ แต่ว่าจะเป็นการจ่ายแค่ครั้งเดียวแล้วจบค่ะ การติดตั้งหญ้าเทียมนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้ทั้งพื้นปูน พื้นไม้ พื้นกระเบื้อง พื้นดิน สามารถติดตั้งได้ทุกพื้นที่เลยค่ะ ซึ่งการดูแลหญ้าเทียมก็ง่ายๆเลยนะคะ สามารถใช้พวกไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดเศษขยะได้ค่ะ หรือว่าในหน้าร้อนนะคะ ลูกค้าก็สามารถแบบพรมๆน้ำเพื่อช่วยยืดอายุของตัวหญ้าได้ค่ะ หญ้าเทียมที่ร้านนะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ 75 บาทถึง 420 บาทต่อตารางเมตรนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกราคาหญ้าได้ตามปัจจัยที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ
คิดถึงจุงปุงปุงน่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย ถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุงเลย ได้เจอแล้ว
เมื่อกี้ก็จะเป็นหญ้าบางตัวในร้านนะคะ ซึ่งจริงๆมีมากกว่านั้นนะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูหน้าร้านได้เลย หรือว่าทักมาสอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ